ต่ำนะครับเนาะนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ตัวใหญ่อันนี้เหมือนกัน นี่ต้นหมากซีดาหรือว่าต้นฝรั่งนั่นเองซีดาขี้นก เอาละครับเจ้าที่มาด้วยกันนะโอ้ คนใดได้ทุงมากระเทศใส่อันนี้ไว้บนนี้ฮะ โอ้เดี๋ยวให้เติมครับประมาณสองร้อยครับผม นี่แหละชีวิตสิงหนาทกลับบ้านเฮาชุดที่เท่าไหร่โอ้ยจำบ่ได้แล้วนะตามมาเถอะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ เมื่อนี้ครับ ไปหาแมงแง่แมงจีนูนนะครับเนาะนะเคยแง่แต่ไข่มดแดง แต่มันนี้หาแง่แมงจีนูนนะครับอุปกรณ์ก็คือ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับอุปกรณ์นะครับเนาะ ขวดโค้กตัดใส่ไม้ครับ ขวดโค้กเป๊ปซี่นะครับเนาะตัดใส่ไม้เปิดฝาไว้ เอาถุง ที่ใส่อาหารถุงร้อนที่เขาว่าน่ะเนาะ นะ เอายางรัดก็ลงต้องข้อพอดีนะครับเนาะเวลาไปแย่นะครับ ไปแย่เห็นแมงจีนูนจับในใบไม้นะครับต้นลำดวนต้นม่วงหิมพานต์ครับนานี่ นะมาแย่ตกมันจะลื่นแลบลงนี้มันจับบ่ได้แล้วก็แล่นลงถุงพอดีนะครับ
Okay.
เอาครับไปเบิ้ง ว่าสิได้จักโตเมื่อนี้ ละก็มาข้างนอกมืด ตา สตาร์ท <coughs> อ่าถือแมงกะไซไปครับ ไปสวนยาง เฮ้ยมันสวนยาง
สวนปาล์ม
สวนมะม่วง หิมะพานต์ อึบ <coughs> ไป <coughs> แมงจีนูนนะครับนะ การหาอยู่หากิน แบบบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเรานะครับแมลงนะครับเนาะแมงจีนูน มีแคลเซียม โปรตีน นะครับยากดีเลย นะ หากินยากกินของสูงได้เนี่ย นอกจากไข่มดแดงแล้วมีแมงจีนูนนี่แหละครับพี่น้องเอ่ย เอาละครับมาหอดแล้ว
เห็นแต่แมงจีนูน
ปลาไม่ เออ
แมงจีนูน
สวนเนาะ นะครับหอดแล้วเปิดไฟก่อนข้าพเจ้ายังพันเปิดไฟเลย นี่ ถึงแล้วครับฮอดแล้ว นี่ครับจะจับอยู่แถวนี้ละ หามันก่อนเนาะ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่วันนี้เนาะ อืม ดูซิตัวแรก
เจ้ายัง ข้างนอกเลยพ่อใหญ่
ฮะ
จะยังข้างขาข้างทางข้างตัวหนึ่ง
ไปที่ยัง
ตัวเดือไปยังเขาไหน
ไปครับจับอยู่แถวต้นไม้ ต้นว่าต้นลำดวนต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับเนาะ แมงจีนูนหรือแมงนูนว่าซั่น สาวบนกับแมงจีนูนนี่แล้ว ใส่พอจะเห็นจักโตอยู่ เนาะได้บ่เนาะ อืม โอ้ นี่มักพอกครับมักพอก ต้นมักพอกพี่น้องเคยเห็นบ่ นะครับ เรียกว่ามักพอกนะครับเนาะ ผ่าข้างใน มีเม็ด นะ คล้ายๆกับไอ้เอียง มาก ละมุดเออคล้ายๆกับละมุด
Okay.
ออกสีน้ำตาลเหมือนกันไม่กลิ่นหอมนะครับเนาะ เม็ดข้างในไม่กลิ่นหอมเป็นน้ำมันนะครับเนาะ ผ่าขายสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อละ อ่าเจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วแมงนูนเราอยู่ต่ำๆครับตัวนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ฮะ ตรงไฟเห็นบ่เนาะนี่เด้แดงๆเนี่ย วิธีเอา วิธีเอาโอ้ย อยู่ต่ำเกินนี่ฮะ
เห็นอยู่ว่าพ่อใหญ่ถาม
อ่าลงแล้วครับลงแล้ว กดคกของเรา จะลื่นแลบลงถุงปะท่านี่ นี่ฮะ อ่า ได้แล้วหนึ่ง โอ้เจอหางมดแดงไงครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่นี่หางมดแดง นี่ครับ หางมดแดงมันเริ่มเลย ถ้ามากลางเวทนี่หาแนวไม่แย่เอาไข่มาเนาะนี่เนาะ เห็นบ่ แมงนูนหลบไปไหนเขานี้ คือบอมีละตนนี่ อืม นู่นตัวหนึ่งอยู่ข้างในนู่น สิเอามันได้บ่นี่เนาะ เด้ อ่า ลงละน่าจะลงแล้วล่ะ โน่น ยอดสูงๆนู่นนะ อ่าซูมสักหน่อย เออ ไม้ถึงไหมเนี่ย ถึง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  นี่ครับ โอ้ ไม่ถึงอีกนิดเดียว โอ้สูงเกิน โอ้ยไม่ถึงนะครับพี่น้อง ไม่ถึงก็อดได้นะสิคราวนี้
ยังบ่ถึง
ฮึ สูงพอด อ่าไม่ถึงตัวนู้นก็เอาตัวนี้ก็แล้วกัน นี่เห็นป่ะครับ นี่แมงนูนสีแดงๆนี่ อ่าลงแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ครับตัวแดงๆนี่ครับ เนี่ยตัวใหญ่ใช่ด้วยตัวนี้ อ่าแล้วกล็อก ตัวสอดหลังใบไม้ อืม เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อ้าว ครับต้นหนึ่ง นะ ต้นฝรั่งครับมีโอ้ตัวใหญ่เว้ยต้นฝรั่ง ต้นมักซิดานะครับเนาะ แมงนูนตัวใหญ่ ครับ อืม ต่ำเกินล่วงปุ๊กขนาด มาจับมาดีกว่า นี่ครับแมงนูน เอ้ย อ่านี่ แมงนูนแมงนูน หรือแมงจีนูนนั่นเอง ใส่นี่ ปลุก แล้วมันก็ไหลลง แวบ นี่อีกตัว นี่ครับเป็นครับนี่ตัวหนึ่งครับ อ่า ลงแล้วลงแล้ว อ่าเจออีกตัวนี่ครับต่ำนะครับนะนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ตัวใหญ่อันนี้เหมือนกัน นี่ต้นหมากซีดาหรือว่าต้นฝรั่งนั่นเองซีดาขี้นก นะ <coughs> นี่ครับอีกตัวครับเจอแล้วครับ นี่ครับอีกตัวนะครับเนาะ สูงหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามหล่นห้ามหล่น หล่นใส่กระบอกโอ้อ่าเรียบร้อยลงละ นี่อยู่ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับพี่น้อง อยู่ในต้นมะม่วงหิมพานต์ มีปะนอ มีอยู่ครับ ตัวใหญ่ แต่ไม่เยอะ อ๋อแต่ร่องมัน สวนมัน ต้นม่วงหิมพานต์ด้วย เจอแล้วนู่นล่ะ โอ้เยอะเพียบอยู่เหมือนกัน นะครับเนาะเห็นปะครับ นี่ครับ อ่า บินบินโอ้ นี่ครับอีกหนึ่งตัว อืม ตกลงง่ายๆ อืม น้องนวลเขียวก็มี หรือว่าแมงเขียวนั่นเอง เอาละครับตอนนี้อยู่ต่ำๆนะครับเนาะ เออ ไม่ต่ำเท่าไหร่ มือเอื้อมไม่ถึง ครับเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะการอยู่ของเขา นะเนาะ มันมากินใบไม้นะครับเนาะ กินใบไม้กินใบมะม่วงหิมพานต์ นะครับ ใบลำดวนใบฝรั่งบ้าง ตามแต่ ที่มันชอบแล้วเนาะ ว่าหล่นเสร็จแล้ว ร่วงลงดิน อืม นอนแอ่งแมงอยู่นี่ ใส่เข้าไป เอาละครับมาเนี่ย ใช้เวลาพอประมาณแล้วครับนะ นี่ครับ มาหาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ นี่ฮะได้แล้วครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ประมาณร้อยกว่าตัว อาจจะถึงร้อยอยู่เด้ ครับเนาะนี่ฮะ รออีกเจ้าหนึ่งครับเพื่อนที่มาด้วยกันนะครับเนาะ รออยู่ข้างถนนนี่ละ นั่งมองกระไซแมงกระไซมา ว่าเขาจะได้เยอะบ่ จะได้หลายแค่ไหนเนาะ อืม นี่ฮะ อยู่ในถุงแบบนี้นะครับเนาะ ลาออกนี่ครับในหนังยางรัดอยู่ ดึงมาเลยลูกแมบอ่าหนังยางก็จะรัดปากถุงไว้
Okay.
นี่ครับอยู่แล้ว นี่ครับ นี่คือแมงจีโน่นนะครับเนาะ มาเสียไปเห็ดอีหยังกินบ่เนี่ย ไปคั่วไปตำน้ำพริกก็ได้นะครับเนาะ หรือว่าไปป่นครับป่นแมงจีโน่นฮ่าแซ่บเลยครับเนาะ เอาละครับเราไปเบิ่งที่บ้านอีกทีนึงนะครับเนาะ รอเพื่อนที่มาด้วยกันก่อน ว่าเขาจะได้ไลฟ์บ่เนาะ เอาละครับ เจ้านี่มาแล้วคราวนี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไม้ก่อน มา อืม ได้แล้วครับบัดนี้เมื่อละนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่บ้านอีก เดี๋ยวปิดไฟก่อน อือ
ต้นนี้คือบ่มีบ่
นี่บหลายสองสามต่อ
อันนี้ตัวหนึ่ง
มันเถอะ เออมา ไป เชิบ เอาละถึงบ้านแล้วแล้วคราวนี้ เก็บที่แย่ก่อน โอ้ เฮ้ยไล่ไปเลย เอาละครับเจ้าที่บ้านด้วยกันนะโอ้ คนใดได้ทุงมากระเทศใส่นี่ไว้บนนี้ฮะ โอ้เดี๋ยวไล่เติบครับประมาณสองร้อยครับผม ประมาณร้อยหนึ่ง ผมมันยังครับเนาะขอดีทายเออให้ เอฟ ซี ของเราได้เบิ่งนะครับเนาะ เอาละครับ
แต่ว่าตัวใหญ่
มื้ออื่นเพจยังกินรอบนี้เนาะ นะครับเนาะ
เทใส่กันดี
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับเด้อนะครับเนาะ
นี่ตัวเบ่งๆ
ท่านที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อที่บ่ขาดผิดพลาดผิดพลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ เสียมันกินโน่นไปขัวกินก่อนบัดนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรื่องอีหยังนะครับเนาะ ให้ร่วมกัน
โตบักใหญ่ดิ
ตัวใหญ่หันได้มันกินนเขียว
โอ้ยพี่โตบักใหญ่
แล้วแสบมันกินโน่นเชียว
มันถูกม่วงเหี่ยวผ่านเลย
มิ้ง
ถึงเนาะ สามสี่ร้อยเนาะ สามร้อยกว่า
ถึง สามร้อยถึงจะล็อกสามร้อยฮะ
พอประมาณก็เกือบ